สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dear Wick Channel นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Forza Horizon โฟร์ นะครับผม นะ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนะนำวิธีการทำ Quest Festival Season นี้นะครับ Season Spring เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค quest แรกนะครับที่เราจะให้ทำก็คือ quest นี้นะครับ เป็นการขับรถห้ามชนนะครับเนี่ยตัวอย่างนะครับนี่คือผมขับมาแล้วนะครับ ครบสามรอบแล้วก็ห้ามชนนะครับ ทุกรอบนะครับ อ่า เสร็จปุ๊บนะครับ quest ถัดมานะครับ เป็น quest นี้ครับ quest ถ่ายรูปครับ quest ถ่ายรูปก็คือ quest ที่เราจะต้องเอารถไปถ่ายรูปตามสถานที่ต่างๆที่มันกำหนดนะครับ นี่จะเป็น quest นี้ใช้ Aston Martin นะครับนี่นะครับใช้คันไหนก็ได้ของ Aston Martin นะครับ แล้วก็ให้มาดูที่นี่นะครับ ตรงวงล้อนี่นะครับ ตรงวงเวียนด้านล่างนะครับ เนี่ยตรงข้างๆทางด่วนนะครับ แล้วก็จะมาเจอหินพวกนี้นะครับ ก็คือเขาให้เรามาถ่ายรูปกับหินพวกนี้นะครับ อ่าครับเข้าไปเลยครับ ก็จัดท่าจัดทางอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เข้าโหมดถ่ายรูปโดยการกด P นะครับ กดตัว P ขึ้นมาแล้วก็เข้าโหมดถ่ายรูป แล้วก็ปรับแต่งต่างๆนะครับ ก็ขอแค่เรานะครับ ถ่ายติดกับหินนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ปึ๊บ quest เราก็เสร็จแล้วนะครับ จะเป็นมีก็มีสีทองตรงนี้นะครับ จะมีสีทองตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดู quest ถัดไปกันนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ อ่า ผมให้ดูนะครับ quest ถัดมานะครับ นี่นะ นี่ครับ เป็นสีทองแล้วนะครับ quest เราเป็นสีทองแล้วนะครับ quest ถัดมาที่จะให้ทำนะครับ ก็คือ quest นี้นะครับ นี่นะครับ quest Speed Trap นะครับ ง่ายๆนะครับ ก็คือให้ได้ สามร้อยสามสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่นะ ใช้คันนี้นะครับ คันเดิมเลย Mosler เอ็ม ที เก้าร้อย นะครับ ประจำช่องนี้ครับ อ่า แล้วก็ใช้โค้ดจูนอันนี้นะครับ สามารถดูวิธีโหลดโค้ดจูนได้ตามวิดีโอในช่องนะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ดูนะครับ อ่า แล้วก็ให้เราไปตั้งไกลๆมาเลยครับ นี่เรียบร้อยครับ ผ่านแล้วนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ นี่สีทองแล้วนะครับ quest ถัดมาครับเป็น quest กระโดดนะครับ quest กระโดดอันนี้นะครับ quest กระโดดจะอยู่ตรงนี้นะครับ ซ้ายมือนะครับ นี่นะ ให้ได้ สองร้อยห้า เมตรนะครับ กระโดดไกลนะครับ ใช้รถคันเดิมนะครับ ใช้รถคันเดิม จูนเดิมนะครับ จูนเมื่อกี้เลยนะครับ ก็ไปตั้งลำมาไกลๆนะครับ ก็เล็งให้มันตรงเป้านี้นะครับ แล้วก็กระโดดเหินไปเลยครับ ฟึบ อ่ะเรียบร้อยครับ ให้สังเกตตรงแต้มด้านล่างนะครับ ตรงแต้มขอบจอด้านล่างนะครับ มันจะมีระยะทางบอกนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับ quest นี้เสร็จแล้วนะครับ quest ถัดมาเป็น quest Speed Zone ตัวนี้ครับ ใน dirt นะครับ อันนี้นะนะครับ นี่ รถที่ใช้เป็น ไอ เอส สองร้อย นะครับ ใครมีตัว ธรรมดาก็ใช้ตัวธรรมดานะครับ ใครมีตัว ที่แลกมาก็ใช้ตัวแรกมานะครับ ตัว quest นี้เป็นของรถธรรมดานะครับ ตัวธรรมดาที่ผมเอามาใช้นะครับ ตัวจูนเมื่อกี้นะนะครับ นี่ผมใช้ตัวธรรมดานะครับ ใครมีการ์ด Backstage แล้วให้ไปแลกตัวนี้มานะครับ ตัว ไอ เอส สองร้อย นะครับ ของฮูลิแกนนะครับ ใช้ได้ทุกสถานการณ์ อันนี้เป็นตัวธรรมดาเนาะครับ อ่ะ ขับมาเลยนะครับ แล้วก็ห้ามความเร็วต่ำกว่าที่มันกำหนดนะครับ เรียบร้อยครับ นี่ผ่านแล้วนะครับ quest ถัดมานะครับ quest ถัดมาก็คือ quest นี้นะครับ The Trial นะครับ Trial นี้ก็คือจะให้เราแข่งกับบอทนะครับ นี่ครับ รถคันนี้ที่เราใช้นะครับ เป็นเซนน่านะครับ ของแมคลาเรนนะครับ ตัวนี้นะนะครับ จูนที่ใช้เป็นจูนนี้ครับ ถ้าดูไม่ทันกดอยู่ดูได้ครับ เนี่ยให้เล่นให้แต้มทางขวามือข้างบนเราครับ ตัวหมวกกันน็อกสีฟ้าเนี่ยให้มันแซงบอทครับ ก็คือของคนจะเป็นสีฟ้านะครับ ของบอทจะเป็นสีแดงนะครับ เล่นให้แซงบอททั้งสามด่านนะครับ ทั้งสามด่านเลยนะครับ ก็คือชนะสองในสามก็ได้นะครับ ขอแค่แต้มนำนะครับ อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับ quest ถัดมานะครับ เป็น quest วิ่งแข่งกับเรือยางสีเหลืองนี้นะครับ เนี่ยกับเรือบกเนี่ยครับ อ่า quest จะอยู่ข้างบนนะครับ ตรงเขาเลยนะครับ จะเป็นรูปนี้นะครับ ใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ ให้ไปเล่นก่อนรอบนึง มันจะได้ขับรถคันนี้นะครับ อ่า มันจะได้ขับรถคันนี้นะนะครับ แล้วก็อีกรอบนึงนะครับ จะเป็นของเชฟโรเลตอีกคันหนึ่งนะครับ นี่จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ เนี่ยเชฟโรเลตตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมมาเล่นกับเพื่อนเนาะนะครับ ก็ผ่านนะครับ เล่นคนเดียวก็ผ่านเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ quest ถัดมาเป็น quest นี้นะครับ ตัว Forzathon Challenge เนี่ยครับ ตัวสีชมพูเนี่ยนะครับ รถที่ใช้เป็น Camaro ตัวนี้ครับ ปีสองพันสิบห้านะครับ นี่นะ แล้วก็จูนที่ใช้เป็นจูนนี้ครับ จูนมาให้เรียบร้อยแล้วครับ โอเคนะครับ ทีนี้ quest ที่หนึ่งก็จะเสร็จแล้วนะครับ มันมีสี่ quest ย่อยข้างในนะครับ quest ที่หนึ่งเสร็จแล้วเนาะ quest ที่สองนะครับ อ่านี่ quest ที่สองนะครับ ก็คือมันจะให้เราทำ Speed Zone นะครับ สิบสอง ดวง ดาว สิบสอง ดวงนะครับ สะสมได้นะครับ หนึ่งครั้งได้หนึ่งดาวก็ได้ สองดาวก็ได้นะครับ เล่นสะสมจนครบ สิบสอง ดวงนะครับ นี่นะ นะครับ Speed Zone หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เราก็เข้าไปเล่นเลยครับ ก็คือเราสามารถเล่นซ้ำด่านเดิมได้นะครับ จนครบ สิบสอง ดวงนะครับ เก็บสะสมไปเลยนะครับ อ่ะนี่เรียบร้อยนะครับ เนี่ยผมได้สี่ดวงนะครับ ที่ลองเล่นไปเนาะได้สี่ดวงนะครับ สะสมไปเรื่อยจนครบสิบสองดวงนะครับ มันก็จะเป็น quest อันถัดไปปลดล็อกนะครับ นี่ตอนนี้ quest เราครบแล้วนะครับ อันที่สองนะนี่สีเขียวแล้วนะครับ อันที่ปลดล็อกออกมานะครับ อันที่สามนะครับ จะเป็นการสะสมนะครับ สะสมแต้ม skill ข้างบนสีเหลืองๆนะครับ ให้มันได้หนึ่งล้านนะครับ อ่าสมมติว่าเรา drift ได้ครั้งแรกได้แสนหนึ่งเราก็เก็บไว้ก็ได้ครับ มันจะเก็บอัตโนมัตินะครับ ถ้ามันหายไปนี่นะนะครับ เนี่ยมันจะเก็บอัตโนมัตินะครับ แต้มด้านบนมันจะสร้างขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะครับ นี่นะ แต้มนี้นะครับ เก็บไปเลยครับ สะสมไปเรื่อยๆจนครบหนึ่งล้านนะครับ พังแล้วทำใหม่ได้นะครับ เนี่ยผมได้แสนสามเนาะนี่นะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ นะครับ ทีนี้ด่านที่สี่นะครับ quest ที่สี่ก็คือให้เราไปแข่งตัวนี้ครับ Road Circuit Event นะครับ วิธีทำก็คือให้มา อี เอส ซี แล้วก็ Creative Hub นะครับ แล้วก็กด Blueprint นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Trending Today นะครับ แล้วก็เลือกนี่เลยครับ พวกรถคันขาวๆเนี่ยครับ นี่ Easy Win ขอแค่เป็น Track Toy นะครับ ขอเป็น Quest Track Toy นะนะครับ นี่เขาจะให้เราแข่งหนึ่งหนึ่งรอบนะครับ อ่ะอย่าลืมมาปรับความยากลงด้วยนะครับ ให้มันชนะง่ายๆนะครับ ให้เป็น New Racer เนาะ quest ผ่านเหมือนกันนะครับ บอทก็จะขับกิ๊กก๊อกหน่อยนะครับ เราก็ชนะนะครับ นี่นะครับ มันมีหนึ่งทับหนึ่งรอบนะครับ ก็คือเล่นรอบเดียวนะครับ แต่ว่า quest มันต้องการให้เราเล่นสามครั้ง เราก็ทำเหมือนเดิมสามรอบนะครับ เล่นด่านนี้เหมือนกันสามครั้งนะครับ เนี่ย กดเข้าไปบูปินแล้วก็ทำสามครั้งนี้นะครับ นี่สองนะครับ อันนี้ที่สองนะ อันที่สามนะครับ อันนี้ นะครับ โอเค เรียบร้อยครับอันที่สามไปแล้วนะครับ ดู quest กันนะครับ ทีนี้เราจะได้มาแล้วนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียบร้อยนะครับ จะได้รถคันนี้มาฟรีนะครับซาลีนนะครับ เอส วัน ตัว สองพันสิบแปด นี้นะครับ อ่า quest จะเป็นสีทองเนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ season อื่นๆนะครับ บางตัวมันจะแจกเป็นการ์ดแลกรถนะครับ อ่ะ อันนี้ quest ถัดมาเป็น quest หัวกะโหลกนี้นะครับ นี่ให้จับทีมมานะครับ แล้วก็มาเล่นชิงมงกุฎนะครับ อันแรกนะครับ ชิงมงกุฎนะครับ นี่นะ ชิงมงกุฎนะครับ ก็คือถือให้ได้นานที่สุดนะครับ อันที่สองก็จะเป็นโหมดซอมบี้นะครับ ก็คือให้เอารถไปทำให้คนอื่นติดเชื้อนะครับ ใครเป็นฝั่งนี้ก็หนีไปนะครับ ฝั่งล่าก็ล่าไปนะครับ อ่ะ อันถัดสุดท้ายนะครับ อันสุดท้ายก็คือ quest ชิงธงนะครับ หรือว่าเอาธงไปปักตรงปลายทางนะครับ ไม่จำเป็นต้องชนะหรือว่าแพ้ก็ได้นะครับ ได้ quest เหมือนกันนะครับ ผ่านเหมือนกันนะครับ อันถัดมานะครับ จะเป็น quest เฟอร์รารี่ตัวนี้นะครับ นี่นะนะครับ นี่ รถที่ใช้นะครับ เป็นรถเฟอร์รารี่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับ กดเข้าไปปุ๊บนะครับ มันจะแตกหน่อออกมาสามด่านนะครับ ต้องแข่งให้ครบทั้งสามด่านนะครับ โอเค กดเริ่มเลยนะครับ ใช้เป็น สี่แปดแปด จี ที บี ตัวนี้นะครับ ผมจูนไว้ให้แล้วนะครับ โอเคเนาะ โค้ดจูนจะเป็นตัวนี้นะครับ โค้ดจูนตัวนี้นะนะครับ อ่า โอเค แล้วก็เอามาปรับความยากให้เป็น Highly Skill นะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ อย่าลืมปรับความยากเป็น Highly Skill นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราปรับเป็น New Racer แล้ว เรามาปรับคืนให้เป็น Highly นะครับ อ่า อันที่สองนะครับ อันที่สามนะครับ อันนี้ โอเคเรียบร้อยครับด่านที่สามแล้ว นี่ครับ quest เป็นสีทองเรียบร้อยแล้วนะครับ อันถัดมานะครับเป็น quest ตัวเซนโวตัวนี้นะครับตัว Northern Tour ตัวนี้นะครับ อ่ะ รถที่จะใช้นะครับด่านนี้จะยากหน่อยนะครับเพราะว่าบอทบอทมัน ไปไวมากนะครับด่านนี้ยากหน่อยพยายามเล่นหลายๆรอบเอานะครับ โอเคนะครับกดเข้าไปเลยครับ ปึ๊บนะครับก็จะได้ รถนะครับรถที่ต้องใช้นะครับจะเป็นคันนี้เนาะนะครับเนี่ยทำเหมือนกันกับด่านเมื่อกี้นะครับกดเข้ามาโซโล่นะครับ มันก็จะแตกหน่อมาแบบนี้ครับสามด่านหนึ่งสองสามนะครับแบบนี้นะครับ อ่ะเราก็เลือกเล่นเลยครับใช้เป็นอากิล่านะครับหรือว่าตัวไหนก็ได้ของโคนิเซกนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ตามผมก็ได้นะครับขอแค่เป็นรถโคนิเซกนะครับ จูนเป็นจูนนี้นะครับ ถ้าใช้ของผมแล้วมันไม่เข้ามือนะครับสามารถโหลดของคนอื่นมาใช้ได้นะครับไม่เป็นไรครับก็ตัวนี้นะครับเป็น Highly Skill เหมือนเดิมนะครับ แข่งกันได้ที่หนึ่งนะครับ สองในสามก็ได้นะครับไม่ใช่ปัญหานะครับอ่ะโอเคนะครับ การเหนียวก็แข่งได้ที่หนึ่งทุกด่านนะครับจบเลยนะครับ อ่ะโอเคครับครบแล้วนะครับทั้งสามด่านนะครับ ปึ๊บนะครับจะเป็นสีทองแบบนี้นะครับแล้วก็ได้รถมาฟรีคันหนึ่งนะครับเป็นเซนโวตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับถัดมาจะเป็นตัวเจสโก้นะครับตัวได้รถเจสโก้ฟรีนะครับ ตัวนี้จะอยู่ข้างๆกันนะครับข้างบนนะครับกดโซโล่ไปเลยครับปุ๊บกด yes นะครับโซโล่เลยนะครับ อ่ะก็จะมีด่านงอกออกมาเหมือนเดิมนะครับด่านงอกออกมาหนึ่งสองสามนะครับ ปึ๊บนะครับอ่ะ ก็ใช้เป็น Mosler เอ็ม ที เก้าร้อย ตัวนี้นะครับหาได้ในประมูลนะครับหาได้ในประมูลนะครับโค้ดจูนเป็นโค้ดจูนตัวนี้นะครับ โอเคอันนี้ด่านที่หนึ่งนะครับใครประมูลรถไม่ได้นะครับให้ไปเปลี่ยนอายุหรือว่าไปดูคลิปแก้ Xbox ของผมได้นะครับในช่องนะนะครับอ่าอันนี้ด่านที่สองนะครับ อันนี้ด่านที่สามนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ อืมอ่าโอเค ทีนี้นะครับ quest เราจะได้ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะนะครับ อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับหาจากไหนนะครับหาจากตัว Forza Ton นี้นะครับตัวนี้นะตัวเป็น quest รายวันนะครับมันจะนับถอยหลังมาเรื่อยๆนะครับ ทุกๆหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับประมาณนี้นะครับ อ่า ก็ทำไปเลยครับตามที่มันบอกนะครับ แล้วก็ใครรีบนะครับสามารถไปเล่นตัวลงแรงได้นะครับก็จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีนะครับรวมกับ quest รายวันนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ Subscribe ทุกอย่างนะครับช่องนี้นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ